มาค่ะพี่น้องมื้อนี้มาเก็บเห็ดยูคาบัดนี้ เห็ดผึ้งขมเนาะค่ะ เห็นบางหันสองสามดอกมีแต่ดอกงามๆใหญ่แล้วค่ะ ว่าสิบ่เก็บแต่อดบ่ได้ค่ะนี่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 สองดอก ดอกน้อยๆสองดอกนะคะเนาะนี่ นี่ นี่ มีเห็ดละโงกหน่อยนำค่ะ ผึ้งขมอยู่ค่ะนี่นี่ดอกบางใหญ่ดอกนี่ นี่เน่าหรือยังเนาะแก่หรือยังเนาะ อุ้ยยังบ่แก่ค่ะกินได้ ได้อยู่ค่ะได้อยู่ รออีกรออีกค่ะรออีก แถวนี้แหละแถวนี้แหละ เลาะเบิ่งค่ะ อู้ยนี่หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งปาด ปาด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  เห็ดผึ้งขมเห็ดผึ้งขม นี่ค่ะดอกหนึ่ง นั่น นี่ดอกหนึ่ง สองดอกอู้ยมีแต่ดอกงามๆค่ะ พี่น้องมีแต่ดอกงามๆ พี่พี่พี่หมู่หนึ่ง นี่นี่เห็นปะคะปาด แต่ดอกงามๆ เก็บค่ะเก็บเก็บเก็บดูนะ ยังบ่แก่ค่ะยังบ่แก่ ดูนะ เก็บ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  อือ แต่ดอกใหญ่ๆเป็นตาสะอ่อนค่ะคุณนะ รออีกย่างอีกย่างอีก นี่นี่นี่ เราไปเรามาไม่เห็นเห็ดละโงกค่ะเห็นเห็ดละโงก ดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่ง นี่ เห็ดละโงกค่ะ เก็บใส่น้ำกันนี่แหละ ต่ออีกค่ะหาอีกหาอีก หาอีกโอ้นี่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 หมู่หนึ่ง เห็ดผึ้งขมค่ะ นี่นี่นี่หลายดอกอยู่หลายดอกอยู่ เก็บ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 นี่ค่ะปื้ย มางามแท้อันนี้ คุณนะ พี่น้อง ปาด มามีมีดมาตัดค่ะ อืมคุณนะ ไม่มีดมาตัดเอา ไปเบิดเงานี่แหละค่ะคุณป้ามีแต่ดอกใหญ่ๆยังบ่แก่ค่ะยังบ่แก่พุ่นนะ นะ อืมใบหญ้านี่ค่ะ ที่มันอยากเข้ากล้องนำ เออแม่นเบิดค่ะนี่พุ่นนะ โอ้ย ตาก็เบิ่งแต่เฮ็ด ไม่ได้เบิ่งฮอดกล้อง นี่แม่นเบิดค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยผู้ใดเตะเนาะนี่เนาะ คือทำลายน้ำใจกันแท้นี่ ต่อต่อค่ะหาอีกหาอีกนี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง นี่ มีอีกบ่แถวนี้โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะพ่อนะ มีแต่ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆยาวๆเลย หาอีกดูค่ะ นี่นี่ทางนี้มีอีกทางนี้มีอีก อืม โอ้ย เห็ดอันนี้หัวรุดง่ายๆเด้อค่ะ หัวมันสิรุดง่าย เลี้ยวหาค่ะเลี้ยวหา เลี้ยวหาเลี้ยวหา พ้ออีกแล้วพ้ออีกแล้วดอกเล็กดอกน้อย ดอกน้อยเด้อค่ะนี่เด้อดอกน้อย นี่ดอกหนึ่ง โอ้ยนี่ดอกหนึ่ง นี่ค่ะดอกหนึ่ง อุ้ยพี่พี่สองดอกงามขนาดเลยงามขนาดเลย ป้าดเห็ดผึ้งขม คืองามแท้นี่ ป้าด พุ่นนะแต่ละดอกแหม คืองามแท้ เบิ่งดูเก็บแป๊บเดียว ดอกเล็กดอกน้อยเด้อค่ะนี่ บ่เอาค่ะมันน้อย นี่ ต้องเอารุ่นนี้ค่ะ โอ้ยเปื่อยแล้ว รุ่นนี้เด้บ่เอา โอ้ยนี่นี่นี่ดอกหนึ่ง เด้ ทางนี้อีกค่ะทางนี้อีก โอ้ยนี่หลายดอกหลายดอกหลายดอก นี่ นี่นี่นี่ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อตาก็เบิ่งแต่เห็ดบ่เบิ่งกล้อง เดี๋ยวบ่เห็น พี่น้องบ่ได้เบิ่งนำ นะคะโอ้ยสะอ่อน นี่ค่ะ อีกค่ะอีก อู้ดอกนี่ ดอกเบ้อเร่อเลย นี่ค่ะนี่นี่นี่ปาด พุ่นนะ ยังบ่แก่ค่ะ หาแล้วอีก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  นี่นี่เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว ใส่ได้บ่นี่ใส่ได้บ่นี่ หรือแก่แล้ว โอ้ยังบ่แก่ค่ะยังบ่แก่ กำลังพอดีเลย อย่างสวย โอ้ยเล็บมือก็จะเป็นขี้ลายให้เนาะ ไปจกเห็ดละโงกมา เลาะต่อเลาะต่อค่ะ ซื้ออยู่แถวๆนี้แหละ โอ้ยนี่เดี๋ยวดอกหนึ่ง กลับมาหม่องเก่าเลยค่ะพี่น้องนี่ ย่างไปย่างมาก็กลับมาหม่องเก่า นี่ค่ะ ดอกงามๆเลย มันสีเดียวกันกับใบไม้ค่ะ เหลียวบ่เห็น เบิ่งบ่คักกับบ่เบิ่งบ่เห็น นี่ดอกหนึ่งย่างกลับไปกลับมาก็มากลับมาหม่องเก่านี่แหละค่ะ แล้วก็เห็นป๊อด ดอกนี้ขา ขาขา ป๊าดติโทษนะ คืองามแท้ขาใหญ่แท้ หามอยู่แถวนี้แหละ บ่ไปแล้วทางอื่น แต่ว่ายุ่งหลายขนาดนี้พี่น้อง คนมาเก็บกระนุงเสือแขนสั้น หาหา มีอีกบ่นอย่างเหาะเดี๋ยวหาเบิ่ง อีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เศร้าเก็บละ มาเบิ่งเห็ดอันนี้พี่น้อง ผู้ใดรู้บ่คะว่าเห็ดหยัง หลายหลาย นี่นะคะ เต็มอยู่ เขาเอิ้นเห็ดหยังครับ ผู้ใดรู้บอกหน่อยเด้อ นะ มันกินได้อยู่บ่ มีแต่ดอกใหญ่ๆพุ่น ไปทางพุ่นก็เต็มอยู่ บ่กล้าเก็บกินค่ะบ่รู้จักเห็ด ถ้าบ่รู้จักสิบ่นั่นเลยค่ะสิบ่กล้าเก็บ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกค่ะ อืม สิพาไปเบิ่ง สิพาไปเบิ่งเห็ดอันนั่นว่าซั่น มาพ้อเห็ดละโงก ก็เอาเห็ดละโงกไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะดี ตั้งหลายดอก นี่ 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 เอาเห็ดละโงกไปแล้วค่ะ อืม หลุดเฟรมอีกแล้ว อืม นี่ค่ะสี่ดอกเลย อืมปนกันไปนี่แหละ เก็บเก็บปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ ปีหน้ามาหาต่อ เราหาเห็ดผึ้งขมอยู่ค่ะ เลาะต่อค่ะเลาะไปอีกเลาะไปอีก พอแล้วเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนละ พอแกงแล้วค่ะได้หลายเติบอยู่ เอาซ้ำนี่แหละค่ะ พอได้แกงละ กลับละค่ะ อย่าลืมติดตามครัวมุมสบายให้แหน่เด้อค่ะเด้อ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปค่ะช่วงนี้หั่น ยุ่งหลายหลายเรื่องหลายอย่าง ก็เลยงดเว้นไปโดนเติบอยู่ค่ะ ว่าสิเริ่มมาเฮ็ดใหม่ละ ช่วงนี้ จั่งใดก็อย่าลืมติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ นี่นะแม่ค่ะพี่น้อง บอกแน่ว่าเฮ็ดอีหยังผู้ใดรู้นี่ นี่นะ ผู้ใดรู้ว่ามันเฮ็ดอีหยังบอกแน่เนี่ย กินได้อยู่บ่ หลายคือหยังนี่อยู่นี่ นี่นะ เป็นดงเลยค่ะ นี่ โอ้ย อย่างงามเลยดอกขาวงามขนาดเลย แต่บ่กล้า นี่นะคะ พุ่น เต็มเลย แม่นเบิดอะค่ะนี่ นี่ นี่ ใบไม้ถมอยู่นี่ค่ะ แม่นเบิด แต่ว่ามันเป็นเห็ดอีหยัง คันผู้ใดรู้ก็บอกแหน่เด้อค่ะเด้อ ว่ากินได้บ่ คันกินได้สิเก็บไปกิน